เมื่อตอนเช้าใช่ไหม สวัสดีค่ะ นักเรียนของครูนะคะ แล้วก็สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะลูกนะเป็นการ เรียนการสอนออนไลน์นะคะ แต่คุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมช่วงบ่ายใช่ไหมคุณพี่หลา
ค่ะ
อ่าเป็นกิจกรรมช่วงบ่ายนะคะคุณครูขออนุญาตนำเรียนก่อนนะคะว่าอ่าด้วยช่วงบ่ายนะคะ คุณครูในระดับชั้นสายอนุบาลสามเนี่ยเขาไปฉีดวัคซีนกันหลายคนไม่สามารถจะออนไลน์ได้นะคะ คุณครูเหลือแค่สองคนนะคะ จัดการไม่ได้ คุณครูจึงสอนผ่าน อ่าวิดีโอนะคะ เด็กๆสามารถชมแล้วก็ดูเหมือนจริงได้เลยนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะลูกนะเป็นหน่วยของเล่นลูกของเล่นของใช้ต้องเปิดก่อนนะคะอ่าเราต้องรู้จักกันก่อน ของเล่นก็คือสิ่งที่เด็กๆเล่นนี่แหละอ่าเล่นได้นะคะ เกิดความเพลิดเพลินเกิดความสนุกสนาน ส่วนของใช้ก็คือสิ่งของที่ทำให้เกิดประโยชน์นะคะ ในส่วนของการใช้งานในชีวิตประจำวัน เรามารู้จักกันเป็นบางส่วนนะคะ ที่อยู่รอบตัวเด็กๆของคุณครูเลยค่ะ อ่าพร้อมกันไหมคะอ่าภาษาอังกฤษลูกเรารู้จักจากภาษาอังกฤษกันก่อน ของเล่นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า toys คุณครูใส่ s ด้วยเพราะมีของเล่นหลากหลายชนิดนั่นเองนะคะ สเปลกันหน่อยค่ะ T O Y S toys T O Y S toys นะคะ โอเคนะคะ แปลว่าของเล่นนะลูกนะอ่ะเรามาดูชิ้นแรกกันเลย เป็นอะไรคุณครูพี่หลา
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์น่าเล่นมากเลยสมัยคุณครูพี่ดาคุณครูพี่หลาเจอหรือยังลูกตอนเด็กๆยังเลยนะคะ เพิ่งมาเกิดขึ้นในปีปัจจุบันนี้แหละค่ะ อ่าตัวต่อไปลูกตัวต่อไป เราเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะคะ ของเล่นชนิดนี้เป็นอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรแล้วอ่ะ
อันนี้เราใช้ระบบหมุนลูกหมุนหมุนหมุนรูบิกอ่ารูบิกรูบิกนะคะ หมุนเพื่อให้แต่ละสีนะคะ แต่ละสีนะคะ มันอยู่ในฝั่งเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นการเล่นของเล่นของเด็กๆนะคะดูชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวบล็อกลูกบล็อกในนี้เด็กๆของคุณครูเคยเจอนะคะ แล้วก็เคยเล่นแล้วนะคะ มันจะมีความหนาความบางแล้วแต่มันจะมีตัวต่อให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างนะคะ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะ ชิ้นต่อไปลูกอ่าของเล่นอันนี้เป็นชุดเครื่องเล่นในครัวนะคะ โอเคคุณพี่นุชสวยไหมคะอ่าของเล่นในครัวนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นชุดอ่าเป็นพลาสติกนะคะ เป็นเครื่องเล่นนะคะ เป็นของเล่นนะคะ อ่าตัวต่อไปของเล่นเหมือนกันนะคะแต่เป็นฟุตบอลอันนี้เด็กเด็กของครูเจอเหมือนกันนะคะแต่มันก็มีหลากหลายไปมีฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลนะคะครูเอามาโชว์แค่หนึ่งอย่างเป็นฟุตบอลต่อไป teacher สอนแล้วเมื่อตอนเช้านะคะ doll นะคะหรือว่า teddy teddy
แบบ
bear นะคะหรือว่า ตัวหมีหรือว่าตุ๊กตานั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้อันนี้เป็น อ่าเป็นจิ๊กซอว์นะคะเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์สามารถทำได้ทั้งกระดาษทั้งตัวไม้นะคะพลาสติกและแต่แหลมทำได้หมดเลยเด็กๆสามารถผลิตเองได้นะคะไว้อ่าเดือนถัดไปอินชาอัลลอฮ์ครูจะพยายามจัดการให้เด็กๆได้มีได้มีของเล่นในส่วนนี้นะคะ อ่าต่อไปอันนี้เขาเรียกโดมิโนอันนี้ยากหน่อยนะลูกนะสำหรับเด็กๆแต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถของน้องของเด็กๆนะคะเล่นร่วมกับผู้ปกครองก็ได้พี่ก็ได้ น้องก็ได้แล้วแต่นะคะเล่นได้หลากหลายเลยนะคะ อันนี้เป็นบิงโกซึ่งสัปดาห์หน้าคุณครูจะเอาไปฝากเด็กๆลูกเด็กๆของคุณครูจะได้เล่นบิงโกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสัปดาห์หน้าคุณครูจะตัดให้เด็กๆได้ใช้กันนะคะอันนี้เป็นเกมอ่าอะไรนะเขาเรียกเกมการศึกษานะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เป็นดินน้ำมันที่ผ่านการปั้นเป็นรูปต่างๆแล้วนะคะอันนี้ก็อยู่ในส่วนของของใช้นั่นเองนะคะ ของเล่นของเล่นลูกต่อไปอันนี้คุ้นๆน่ะคุณวิลาคืออะไร
ม้าก้านกล้วย
ม้าก้านกล้วยลูกทำมาจากผลิตมาจาก
ก้านกล้วย
ก้านกล้วยลูกต้นกล้วยแล้วก็ที่ใบของมันจะมีก้านยาวๆอะค่ะเด็กๆก็สามารถที่จะตัดแล้วก็มาทำเป็นของเล่นได้นะคะสมัยคุณครูเล่นไหมคะคุณวิลาเล่นไหม
เล่น
เล่นคุณครูพิดาก็เล่นนะคะ และอันนี้คือสิ่งที่เด็กๆของครูชอบมากเลยนะคะสไลเดอร์นะคะเครื่องเล่นสนามเด็กๆชอบเหลือเกินนะคะเด็กๆอยากมาเล่นแล้วคุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะแต่อดทนอีกหน่อยนะลูกนะให้หมดโควิดเดี๋ยวเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะคะโอเค ต่อไป อ่ะเรามาดูว่าของใช้นะลูกของใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเด็กๆเด็กๆพบเจออะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อ่าเริ่มเลยนะคะอันนี้คืออะไรนะกระติกน้ำลูกอ่าใส่น้ำแข็งนะคะใส่เครื่องดื่มนะคะเพื่อรักษาระดับความเย็นเอาไปเล่นได้ไหมคุณวิลา
กระติกน้ำ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะเรามันคือของใช้นั่นเองนะคะต่อไป
ใช้
อันนี้เป็นสี นะคะเป็นสีเป็นแก้วนะคะเอาไปเล่นดินเล่นโคลนได้ไหมไม่ได้ค่ะนะคะต่อไปนี้เป็นกระเป๋านะคะ bag นะคะหรือว่า school bag นะคะนั่นเองต่อไป pan แปลว่ากระทะอันนี้ของใช้อยู่ในครัวเด็กๆบ้านเด็กๆเจอนะคะเด็กๆเอามาเล่นได้ไหมลูกไม่ได้นะคะอันนี้รองเท้าก็เป็นของใช้นะคะ
ได้
ต่อไปค่ะโอ้เยอะมากเลยคุณพี่หลามมาฝากเด็กๆเยอะมากเลย scissor แปลว่ากรรไกรนะคะรองเท้าแตะเมื่อกี้
กัน
slipper นะคะ ต่อไปลูก เอาหวีลูกหวีอันนี้เป็นของใช้นะคะเด็กๆไม่สามารถเอาไปเล่นได้นะลูกนะ ใช้งานเสร็จต้องทำยังไงรู้เวลาเก็บให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อที่ครั้งต่อไปเป็นยังไงคะจะได้ไม่ต้องหากันอยู่นะคะต่อไป
เก็บให้เข้าที่ พัดลม
พัดลมนะคะไม่สามารถเอาไปเล่น กับเพื่อนๆนะคะได้ใช้งานเมื่อใช้งานเสร็จทำยังไงคะคุณวิลาเก็บปิดให้เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นกระเป๋านะคะต่อไปค่ะ นี่เขาเรียกอะไรนะ สกอตไบรท์ใช้ทำความสะอาดหรือการล้างทำความสะอาดภาชนะที่สกปรกนั่นเองนะคะหนูไม่สามารถเอาไปเล่นในส่วนต่างๆที่ได้นะคะต้องนำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพียงอย่างเพียงได้เพียงอย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะนาฬิกา อันนี้ใช้เพื่อบอกเวลาตอนนี้เช้าแล้วนะตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะตอนนี้บ่ายแล้วนะเอ๊ะตอนนี้บ่ายสามแล้วนะนักเรียนผู้ปกครองจะมารับแล้วนะเป็นต้นนะคะและต่อไปหมวกค่ะหมวกนะคะสังเกตว่ายังไงแคปหมวกนะคะ ต่อไป กาวนะคะนี่กาวเป็นของใช้ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเด็กๆซึ่งเด็กๆของครูใช้ทุกอาทิตย์เลยครูพี่ละเด็กๆต้องมีทุกคนแล้วนะคะ ต่อไป ruler ไม้บรรทัดนะคะนักเรียนของครูนะคะบางคนก็มีแล้วบางคนก็ยังไม่มีนะคะแต่เมื่อใดก็ตามที่หนูขึ้นประถมศึกษาหนูจำเป็นต้องมีเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อันนี้เป็นยางลบลูกหลากหลายสีแบบเป็นแท่งก็มีนะคะอันนี้ครูเอาตัวอย่างมาให้เด็กๆดูในแบบอ่าเหมือนกับดินสอโอเค ต่อไป อันนี้เป็นกระปุก ดินสอนะคะใช้ได้ทั้งดินสอแล้วก็ใช้ได้ทั้งสีเพื่อความสะดวกไม่ก็ไม่ให้เกิดอ่าอะไรนะ
หาย
หายแล้วก็ไม่เพ่นพ่านในกระเป๋าเวลาหยิบใช้จะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป pencil แปลว่าดินสออันนี้เด็กๆของคุณครูใช้แน่นอนนะคะใช้แน่นอน อ่าอันนี้ใช้ไหมคะใช้เหมือนกันนะคะอันนี้ชุดโต๊ะเก้าอี้สำหรับเขียนหนังสือนะคะอันนี้เป็นของใช้นะคะ อ่านี่ที่ห้องเรียนเด็กๆก็มีที่บ้านเด็กๆก็มีผ้าขนหนูลูกเราเรียกว่าผ้าขนหนู ต่อไป ประกบนี้เป็นอะไรนะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำเกรสนะคะแก้วน้ำต่อไปวันนี้เป็นยาสีฟันนะอันนี้นะคะ ยาสีฟันอันนี้เป็นของใช้นะคะ อันนี้เป็นของใช้เด็กๆอย่าเวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำอย่าไปบีบเล่นนะลูกนะ เพราะว่าหนึ่งสิ้นเปลืองด้วยสองมันไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้าเกิดเราไปเล่นบีบละลายน้ำใช้ เราใช้เวลาเราทำความสะอาดฟันอย่างเดียว ที่บ้านคุณครูลูกสาวคุณครูชอบเล่นเพ่นพ่านมากอันนี้คุณครูตำหนิไปหลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะคุณพี่หลา หนังสือนิทาน ถ้าเป็นในห้องเราก็มีหนังสือนิทาน หนังสือเรียนอ่ะตอนนี้ที่ในมือเด็กๆก็มีหนังสือเยอะแยะเลยนะ